สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบป้ายโฆษณาบนป้อมตำรวจว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ หากพบมีการกระทำผิดจะลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรง พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาการติดตั้งป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรในพื้นที่ทั่วประเทศพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ก็เปิดเผยครับว่ากรมธนารักษ์ได้มีข้อสรุปมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีการติดตั้งป้ายโฆษณาทั้งหมด 805 ป้อมทั่วประเทศ อยู่ในพื้นที่ตำรวจนครบาล 173 ป้อม ทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ราชพัสดุ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลชี้แจงในกรณีที่เกิดขึ้น รวมถึงให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นรายบุคคลว่ามีใครเกี่ยวข้อง หากพบการกระทำผิดให้ดำเนินการลงโทษตามวินัยร้ายแรง ส่วนการพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการติดตั้งป้ายโฆษณาต่อไปหรือไม่ จะเป็นดุลพินิจของราชพัสดุโดยตรง ยืนยันการยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับการและผู้บังคับการไม่มีความเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าว เนื่องจากการเสนอชื่อโยกย้ายนั้นได้จัดทำมาแล้วก่อนเกิดปัญหา ไม่มีการเร่งรัดให้มีการโยกย้ายข้าราชการตำรวจเร็วกว่ากำหนดเพื่อกลั่นแกล้งอย่างแน่นอน